มาเบิ่งสวนพี่น้อง มาดูสวน แดดย่างฮ้อนเลย พี่หานกับ เลติเซีย ลูกสาวกบ เอาหมวกวะลูก ไปกินไอติมบ่ คนหลายอยู่ เอาว่าวัวไดโนเสาร์ อ่ะ
Ça, c'est
พ่อกับลูกเบิ่งแผนที่ ลูกพาพ่อมาเด้อุ้ยงามเลยพี่น้อง ลูกพาพ่อมาใครเป็นคนชวน แม่เป็นคนชวน <laughs> ไปเบิ่งไดโนเสาร์พี่น้อง แม่เป็นคนชวน ลูกเป็นคนพาพ่อมา <laughs> แม่เป็นคนมาถ่ายรูป ชาดางเลเตพี่น้อง อย่างมาจากหมองพัก โอ้ สวัสดีไดโนเสาร์ มีใครว่าใครไปต้มนะ On voit pas la tête. <laughs> บ่เห็นหัวไดโนเสาร์ โยมบอกโยมฝรั่งพี่น้องต้นสมๆว่าเนี่ย เอาเลยครับ เลยครับนี่แหละที่เอาเพิ่นเอาไปตำสมๆพี่น้องก็สิซื้อมาตำอยู่ อันฮ้อนจน ฮ้อนหลายอู้มองพุ่น ฮ้อนหลายจนอันนั้นพี่น้องโอ้อันนี้องุ่นน้อย ต้นไม้ เหี่ยวเบิดฮ้อนหลาย ในปารีสปลูกผักพี่น้อง ไปเบิ่งต้นกล้วยงามอีหลานแม่ไทยให้บ่นี่แม่ไทยให้
บ่แดดโพด
แดดโพดแม่งามไหมเดี๋ยวแม่ยามไปเบิ่งต้นกล้วยก่อน พ่อไปเขาห่มเตะ แม่ไปเบิ่งต้นกล้วยอ่ะเห็นพ่อใหญ่นี่ จะเลยโตนแท้ แดดหลายพี่น้องปื๊ดแดดเปรี้ยงๆ อันนี้ต้นกล้วย ห้วยกล้วยบ้านเฮาตัวนี้แหม ท่านตะวัน โอ้ยต้นบักเขียบ้าไงพี่น้องต้นบักเขียบ้า ต้นบักเขียบ้า อืดใบไหมโผดโพแท้ อันนี้มันหยังนี่ อันนี้กากะมี อีกาก็คืออีกาบ้านเฮาต้นหยังนี่คือใบงามแท้ โอ้ยพากันหนีจากแดดเบิดซุมื้อนั่นก็ได้ อันนี้ คือต้นคูนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไหม อีเฒ่าเฝ้าบ้านบ้านเฮาได้นี่เนาะ อันนั้นอีหยังน่ะเศรษฐีเรียนนอกเศรษฐีเรียนในโอ้มีเบิดตัวนี้ไหม มันแก้วก็มีพี่น้อง โอ้งามงาม เอาทานตะวันจะบาดกันโอ้ทานตะวันนี่คืองามแท้ ถ่ายรูปทานตะวัน
25 keys.
เลาะสวนพี่น้องแดดเปรียงๆได้มื้อนี้33องศา33องศา พอกับลูกเขาห่ม ไปตากแดด เบิ่งต้นไม้แล้วมีแฮง อันเป็นสวนเนาะเป็นป่าป่าเคเจเป็นป่าก็ ปลูกต้นไม้ให้คนเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้มาเบิ่งดอกไม้ พี่น้อง จ่ายนี่จ่ายดอกไม้ มาแล้วพอกับลูก <laughs> อยู่ห่ม แถวลูกลูกอยู่ห่ม ฮ้อนบ่อีหล่าเลยติเชีย อ่ะอีกา กาฝรั่งคือกาไทยบ่เอาอีกาพี่น้อง แตกสวดสวดอยู่ มองนี่ดอกไม้ลูก เบิ่งอีกาลูกเบิ่งอีกา ว้าอีกามันคือมาอยู่นี่หลายแท้ พุ่นน่ะโอนมาหากินน้ำข้น มันหากินอันนี้อีหยังนี่ เออหมองนี่เขาหดน้ำมันบ่เหี่ยว โอนเลยเทปลูกคือใหญ่คักแท้นี่ งาม โอ้ยอีหล่าย่างนี่อีหล่ากระดำแล้วลูก ผักหมยาไอเสน่ห์ก็มีตัวนี้แหม่ มันสิว่าจังไดล่ะผักหมตาคาดเจ็บปะนะ วางสั่นแต่เบิ่งผักหมไอเสน่ห์ผักหมเจ้า นี่ดอกดาวกระจายเนาะ เออพี่น้องดอกคือบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นดอกหยังเฮ้อดอกเข็มหมุดนี่นี่นี่ยังงามเลย ดอกเข็มหมุดสวยงาม เอาไปใส่ละลูกเขาหุ้มแล้วก็พอโอ้ฝรั่งตื่นแดด แล้วก็ย่านแดดพี่น้องนะลีเขาไปหุ้มพอลูกหลีอยู่หุ้มหุ่น บ่ย่างมา บ่ย่านแดดแล้วข่อย เออบ่ให้หมาเข้าไปข่อยเป็นคนไปได้เนาะ อันนี้ก็ช่วย ห้ามหมาเข้าไปอีกา แต่ว่าดีอีกาอีกาได้กินหยังอ๋ออีกากินแอปเปิ้ล เลาะสวนพี่น้อง ปลูกให้คนเบิ่งเนาะแล้วก็เขียนชื่อดีดี jardin des plantes สวนต้นไม้พี่น้อง ปลูกแล้วก็อ่านชื่อเนาะนี่ตั๊กแตนนี่ชื่อไว้หยัง นี่ต้นตั๊กแตนนะ อันเล ชื่อว่าหยังนี่ชื่อหญ้าตั๊กแตนนะพี่น้อง คือเขียนไว้ อัติคือพนะอัติคือต้นหญ้าตั๊กแตนมีชื่อเลย เนี่ยกินได้เนี่ย ดอกมันก็กินได้ เอ้านี่ที่จากข่อยเบิดแล้ววะนี่ พอกับลูก ดอกบัว มีหวกบ่น้อนี่เนาะ ที่น้ำกระแทกแท้นี่ นี่ลูกดอกบัว
Oh là, il y en a plein.
นะดอกบัวพ่อนะ
Mmh.
เออโอ้นี่ฟ้าดอกบัวพี่น้อง โอ้ยพ่อดอกบัว บัวบานเฮา เมืองใบเฮ็ดห่อข้าวหมากเนาะ งามงาม บ่มีหมากแต่ขอยสิซิม <laughs> บ่ทันได้บาน สิกว่าใช่ดิ โอ้พากันเบิ่งป่าพ่อกับลูกเบิ่งอันนี้ดอกบัวน้อยนี่ลูกใช่สิลิโก บัวหลวงเนาะ เอ้ยบัวหลวงนี่ เออแม่งโกกน้อย โอ้ยอะไรจ้า พี่น้องปารีส คือกรุงเทพบ่ คือกันกับกรุงเทพเลยบ่ ปา เมืองปารีส <laughs> พี่หานเดียวเมืองข่อยลงเล็ก